นี่จ้ะก็ซื้อของให้เด็กน้อยแล้วก็หมดไปก็ สามร้อยกว่าสามร้อยสามสิบสามโครน <coughs> ของเล่นเมืองนอกมันแพงจ้ะพี่น้อง แพงอีหลี เอ่อก็ต้องซื้อให้ลีน่าพร้อมแม่นบ่ล่ะหนูก็เลยซื้ออันนี้ให้ลีน่านำ เพราะว่า ลีน่าก็สิได้ดีใจแม่นบ่ล่ะเพราะว่าวันเอ่อวันเกิดอ้ายแต่ ว่าแล้วเนาะเด็กน้อยเขาอายุเท่าๆกันเขายังบ่ค่อย <coughs> รู้เรื่องปานใดแม่นบ่ล่ะจ้า เขาแค่เห็นของขวัญนิดๆหน่อยๆอิหยังก็ได้ เขาก็ดีใจละ แล้วร้านเอ่อตามร้านจั่งซี้น่ะนี่มันเป็นร้านขาย เฉพาะขายเอ่อ ขายของเล่นโดโดยเฉพาะเลยเด้อจ้ะ เอ่อร้านสวีเดนเลยบ่แม่นแบบว่าเป็นร้านตามช็อปเอ่อ อาหารแล้วมันจะมีของเล่นอันนั้นเขาจะขายถูกอันนี้เป็น เอ่อร้านของเล่นเลยจ้ะ ร้านสวีเดนเลย เฉพาะของเล่นมีแต่ของเล่นในนี้อย่างอื่นเขาจะบ่ขาย ร้านอันนี้นะร้านเลียเกียนี่ ร้านนี้มันแพง <coughs> ถ้าไปซื้อตามนงตามเน็ตจั่งซี้มันก็จะถูกแม่นบ่ล่ะอันนี้หนูซื้อในร้านเลย เพราะว่าเราก็บ่ มีเวลาแล้วเราก็อยากให้ลูก เอ่อได้จากร้านแม่นบ่ล่ะจ้ะ เขาจะได้เข้ามาในเล่นในร้านพร้อมเด็กน้อยเขาดีใจถ้าเขาได้เข้ามาเล่นในร้าน อันนั้นเด็กน้อยก็ไปเล่นทางพู้นเขาบ่ว่าดอกจ้ะไปหาเล่นของเล่น <laughs> เขาเริ่มเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวหนูจะปิดเด้อจ้ะเนาะนี่ก็ได้สองชิ้นแล้วเดี๋ยวก็จะห่ออันนี้นี่ก็เป็น การ์ดเอ่อของเล่นเด็กน้อย <laughs> แล้วก็นี่เนาะ ของเล่นแม่นวินเนาะ เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังเจอกันอีกรอบเนาะจ้ะสวัสดีจ้านี่ก็เป็นของขวัญแม่นวินกับลีน่าเนาะจ้ะเนาะเอ่อ หนูซื้อให้ลีน่าชิ้นหนึ่งเพราะว่าลีน่าก็จะได้ดีใจนำแม่นบ่ล่ะเอ่อก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ เอ่อหนูซื้อให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ <coughs> หนูก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหนูทำได้ส่ำนี้หนูก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจเด็กน้อยก็ภูมิใจดีใจเนาะจ้ะเนาะที่เราได้ทำสิ่งเล็กๆให้ลูก เอ่อก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะเอ่อสวัสดีจ้า ซื้อของแล้วหมดเอ่อ พอประมาณแล้วพี่น้อง <coughs> ก็จะซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกกินเนาะ เอ่อจั่งใดก็ได้ออกมาแล้วแต่ลูกก็ เอ่อ เอ่อก็นั่งคอยจั่งซี้ล่ะเนาะ เก่งทั้งสองคนเด็กน้อยสองคนนี่ พี่กับน้องยังน้อยอยู่เลย <laughs> หนูก็เฮ็ดได้พอหนูเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้า สวัสดีจ้า คอยกับข้าวอยู่ <laughs> จ้าลูก
Mama.
แมนวิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนเขานั่งกินเราจะซื้อกลับบ้านไปกินกับเด็กๆ เอเวลีนา
Hey Mama.
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หืมเก่งจังเลยลูก กินข้าวเหรอลูก <laughs> เด็กน้อยอยากกิน fries ว่าซั่นอยากกิน fries ก็ได้ออกมาซื้อเอ่อ ของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ ทำที่หนูทำได้ ซื้อให้เด็กน้อยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกสองก็ ทำที่เราทำได้จ้ะ
Boo.
จ้ะลูกอะไรคะ Vi ska äta hemma ลูก
Ja.
Ja. โอ๊ยตกแล้ว <laughs> นี่น่าตก <laughs> แมนวินหิวข้าวไหมลูก
Where's Evelina?
I don't know.
Oh, they're there.
Under there. Okay. <coughs> แมนวิน แมนวิน บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย <coughs> นี่กะ กำลังจะกลับบ้านจ้า <coughs> ค่ำมืดแล้วเนาะ มันก็มืดแล้วล่ะ <coughs> แมนวิน <coughs> เดิน กับแม่ <coughs> นี่จะไปทาง ด้านหน้าที่เคยเดินกับแม่ยายน้อยกับแม่พินที่เพิ่นมาหาเนาะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> พี่น้อง <coughs> ถ่ายไป แบตก็ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ไปถึงบ้านก็จัง เอ่อ ดูเนาะจ้ะว่าหนูซื้อหยังมาแหน่ เท่าที่หนูทำได้
Mama.
<laughs> ให้เด็กน้อยสองคนนี่ แล้วก็ชีวิตประจำวันชีวิตจริงเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องได้ดูเนาะจ้ะเนาะ อู้นพุ่นนะ <laughs> แม่วินรู้จักทาง แม่วินคนเก่งครับผม <laughs>
Mama.
ถ้าอยู่เมืองไทยนี่คงสิดีเนาะ <laughs> เด็กๆก็จะได้มีเพื่อน <laughs> เพื่อนหลายๆ <laughs> สอนเว้าภาษาอีสานนั่นแหล้ว อันนี้ละ อันนี้ลูกอ่ะกินไปด้วยอ่ะ กินไปด้วย กว่าจะถึงบ้าน <laughs> ขึ้นภูอีกพี่น้อง ไอจะให้ลีน่านำ <laughs> อันนี้ลีน่าลูก อ่ะ มามัม โอเคลูกไปเดินไปลูกไป ต้องใช้แบบจังซี่ชีวิตจริงให้พี่น้องดู จังสิ <laughs> ม่วนไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเด็กน้อยเติบโตไปนำกัน <laughs> เอ้ย จ๋าลูก
Hey, Mama.
เฮ้ยลูก
Die.
อ๋อลูกเห็นบ่ ยามมัน จะร้อนจะหนาว
Die. Hey, Mama.
มันก็จะเป็นไอซี่เป็น
Hey, Mama.
ลื่นอย่างงี้เฮ้ย
A light.
น่าจะเอาอีกบ่ลูก ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
อืม อันนี้ลีน่า ลีน่า ให้มันวิน วิน ไปลูกไป ไปแล้ว คนเก่งแล้วลูกแล้ว เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ขึ้นภูไปอีกนิดพี่น้อง <laughs> ไปลูกไป <coughs> เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูกคอม คนเก่งกันแล้ว มาบักละ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่ได้อยู่นำกัน <coughs> อยู่นำกันตลอดมาจ้า <sighs> หนูกับลูกก็มีกำลังใจขึ้นมาก็ขอบคุณทุกอย่างเด้อจ้าเด้อ นี่ก็พาลูกขึ้นภูแล้วพี่น้อง พู้น ขึ้นภูขึ้นสะพานพี่น้องจำได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า